กราบสวัสดีด้วยครับผมก็วันนี้อยู่ในกับรายการ Chopper in Locker ครับผม วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญน้องเบลอีกแล้วครับผม ขอเสียงหนะครับ
สวัสดีจ้านะจ๊ะสวัสดีแจ
ครับ กดเลยครับ
ก็กูเป็นแขกอะฮะ
ครับผม
ไม่กูถามมึงแค่นิดเดียวนะครับ ไอ้บาสครับ
ครับ ครับ
คือมึงนี่มีของทุกอย่างนะ แต่ทำไมรองเท้ามึงเป็นอย่างเงี้ย
เออผมผมอะไรอะผมไม่มีรองเท้าครับ
อ๋อ เป็นคนเอ่ออะไรวะเดินดินกินข้าวแกงใช่ปะ
ครับผม
ไม่เหมือนกูไปหา
ครับ
กูนี่ไม่ได้เดินดิน
ครับ ผมก็เล่น ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ครับ น้องเบลเทพกว่าครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยด่านนี้กูไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำกูเพิ่งเล่นวันนี้วันแรก
ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยด้วยซ้ำครับ ก็มาด่านนี้เลยครับ ไม่มีใครเคยเล่นเลยครับ ผมเล่นแต่อนุบิอย่างเดียวครับผม
หรอ
ครับ
ด่านนี้กู กูไม่
เห็นไหมครับ ไม่ มึงไม่เคยเล่นที่อะไรอ่ะ ไปนำกูไปแล้ว
อ๋อด่านนี้กูเคยเล่นนี่หว่า
เออ
เฮ้ยด่านนี้จี้ซองง่ายเนี่ยเราเนี่ย
เออ ผมเล่นที่ซองง่ายครับผม
แล้วมึงจะเอาไอเทมทำไมเนี่ย
ไม่รู้ผมบ้าครับผม
โอ้ยเหี้ย
คุณต้องโดนแบนกวินแบนกวินครับ คุณแดนไม่เป็นก็โดนครับ
เป็น เหี้ยอะไรเรา สัตว์ ยิงยังเลยได้เหี้ย
เรื่องของกูครับผม แบนกวินอีกรอบครับผม
โอ้ยแล้วมึงจะยิงทำไม ไอ้ห่า จิ๊กซอว์ง่ายๆนะ
ครับผมง่ายครับ
เดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นจิ๊กซอว์ยากๆกันดีกว่า
ผมเล่นไม่ค่อยผ่านครับจิ๊กซอว์ยาก
แล้วคุณรู้ไหมว่าคลิปนี้มันจะจบด้วยยังไง คลิปหน้าที่เราจะทำอ่ะเล่นจิ๊กซอว์ยากๆมันจะจบด้วยยังไงรู้ไหม
ๆด้วย เวลาเยอะ
จบที่เราแพ้นี่แหละ แพ้ทั้งคู่อ่ะ
ไม่อ๋อกินไปอีกรอบครับผม
เชี่ยนี่ก็ ปล่อยจังเลยสัตว์
มึงเลี้ยเก่งนี่ว่า
กูแดดไม่เก่ง
รอบสุดท้ายเลยครับ ตัดกูเล่นกันตั้งนานนี่มึงวางที่อะไรอะวางให้ไอ้ดูดูคนบ้างครับผม
กูไม่รู้กูวางมั่วจบป่ะ
ครับผม
ก็กูเป็นคนมั่วๆอย่างเงี้ยกูถึงไม่มีแฟน ไอ้เหี้ย
คุณหน้าหน้าตาดีเกินนะครับผม
อ๋อพูดง่ายๆคือเหี้ยเกินเนี่ย
หน้าตาดีครับ
อ๋อ นั่นกูด่าของตัวกูเองก็ได้ว่ากูเหี้ย เรียบร้อย
คุณเข้าไม่ชวนผมเลยครับผม
แล้วมึงก็เข้าทันอยู่ดีอ่ะ เออ
ไม่รู้อ่ะ
เล่นมั่ว อ่ะ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
ใคร เอ่อ ใครที่ จะเข้ากิลของเรานะฮะ Hyper Runner ก็ สามารถ เอ่อ แอดพวกผม ชื่อผมหรือไม่ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ ไอ้บาซ่าอินอินล็อกเนี่ย หรือไม่ก็น้องเบลได้แล้วแล้วเดี๋ยวพวกผมจะมาทดสอบกัน โอเค
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดี
ดีครับ
ครับ